เราเคยไป ศรีลังกาอย่างเงี้ยนะศรีลังกาพม่า นะที่เป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนาสายเถรวาทอย่างเงี้ยนะ เราจะไม่เห็น พระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไร มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นแหละนะที่ ขยันผลิตพระเครื่องเครื่องรางของขลัง เมื่อวานนั่งคุยกับโยมบอกว่าชอบไป ศรีลังกาเหมือนกันนะ ก็พอไปศรีลังกาแล้วรู้สึกมันได้ความศรัทธากลับมาถ้าเราไปพม่าเนี่ยก็จะเห็นว่า นะคนหนุ่มคนสาวไปนั่งกันอยู่ในวัด นะไปสวดมนต์ไปพูดง่ายๆคือเด็กๆสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่ก็สวดได้ตั้งแต่เล็กๆแล้ว แม้กระทั่งเรื่องของการเรียนบาลีใหญ่เรียนพระอภิธรรมเราก็ได้รับ มาจากพม่าทั้งนั้น มีแต่เมืองไทยที่ขยันผลิตกันอย่างเลยเครื่องรางของขลัง เพราะในศรัทธาอย่างแรกที่เราควรจะต้องคำนึงถึงก็คือ ศรัทธาในการ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะตัวตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ย ถ้าเราเชื่อมั่นใน สิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยนะ สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ก็คือตัวกฎธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเราก็จะไม่ไปหาอะไรอย่างอื่นมาทำให้ชีวิตมันรกรุงรัง โดยใช่เหตุนะศรัทธาในเรื่องของ กฎแห่งกรรมอย่างเงี้ยนะ มันถ้าเราเชื่อเรื่องพวกนี้นะเรื่องอื่นมันก็จะไม่มีผลอะไรต่อชีวิตเราอะ ไม่ต้องไปบูชาอะไรอย่างอื่นซึ่งมันรกรุงรังไปหมดเราสังเกตดูในประเทศไทยเราเนี่ยนะ ไปเที่ยว บูชาอะไรก็ไม่รู้แม้แต่บางคนจะบอกว่า นั่นมันเรื่องของเขานะความเชื่อเนี่ย เป็นเรื่องส่วนบุคคลใครเขาจะเชื่ออะไรก็เรื่องของเขาไม่ควรจะไปตำหนิติติงเขา นะ ก็แน่นอนว่าควรจะเป็นอย่างนั้น นะส่วนถ้าเขานับถือศาสนาอื่นก็ไม่ควรจะไปตำหนิติติงคนอื่นเขา ว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิมั่งอะไรมั่งเงี้ยนะ แต่ถ้าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะอันนี้ก็ควรจะต้อง บอกกันได้พูดกันได้นะเตือนกันได้ว่า ไอ้สิ่งที่นับถืออยู่นั่นมันใช่ไหม ใช่สิ่งที่พระเจ้าสอนไหมนะ มันถ้าเราเชื่อเรื่อง กรรม เรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องผลแห่งกรรมแล้วเนี่ย มันไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเรื่องอื่นเลยมันมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวก็คือ ทำกรรมดีเลิกทำกรรมชั่วแล้วก็ทำความดีแค่นั้นเอง นะชีวิตจะง่ายขึ้น ปัญหาคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรคือดีอะไรคือชั่วนะ นี่ชาวพุทธไทยเป็นอย่างนั้น นะส่วนมากก็เรื่องหยาบๆอย่างอื่นนะทำผิดศีลห้าชั่วอะไรเงี้ยนะ หรือไม่ก็เข้าข้างตัวเองว่า มันเป็นเรื่องของการเข้าสังคมกินเหล้าเข้าสังคมอะไรเงี้ยนะ หรือการที่จะพูดจาโกหกบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะ นี่ใครที่ไม่โกหกอะไรเงี้ย แต่ขอให้รู้ว่ามันมีผลทั้งนั้นอะไรที่เป็นเรื่องความไม่ดีทั้งหลาย นะเพราะส่วนมากก็รู้ว่าดีอยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะ มันไม่ว่าจะที่ไหนก็เหมือนกันนะไทยก็ไม่ใช่น้อยนะไปตามวัดต่างๆก็ถูกหลอกถูกลักขโมย ข้าวของรองเท้าอะไรกันเยอะแยะไปหมด เพราะนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องกรรมเฉพาะตนเองซึ่งมันมีผลตามมาทั้งนั้นนะอันนี้ก็เป็น เรื่องของเราละที่เราจะต้องไปจัดการ แก้ไขตัวเอง ทีนี้ถ้าเราเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระเจ้า เชื่อว่าธรรมะนั่นแหละทำให้เกิดพระเจ้าขึ้นมาได้อย่างนี้นะ เชื่อว่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนี่เกิดจากธรรมะอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็จะหันมาสนใจว่า แล้วอะไรล่ะที่พระเจ้าทรงสอนเอาไว้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องสนใจใส่ใจ นะยิ่งถ้าเป็นพระแล้วเนี่ยยิ่งควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจให้มันชัดเจนไม่ใช่บวชกันไปวันๆหนึ่งอยู่ไปวันๆหนึ่งคิดว่า คนหัวห่มผ้าเหลือง เป็นพระแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมวินัยนี่ต้องรู้ นะรู้วินัยก็เพื่อที่รักษาตัวเองไว้ได้อย่างเงี้ยนะ จะคิดว่าไม่มีผลนะ สมัยก่อนบวชใหม่ๆนี่ไปถามหลวงพ่อหลวงปู่ เรื่องของวินัยไม่รู้เรื่องเลย ก็บวชกันไปวันหนึ่งนั่งโขกหมากรุกกัน เป็นวันหนึ่งรอกิจนิมนต์อย่างเงี้ยนะนี่แปลว่าการรักษาพระศาสนาไม่ได้ เราดูที่ไหนดูที่มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยนะ มหาวิทยาลัยนาลันทานี่มีพื้นที่ เป็นหมื่นไร่นะ พระสงฆ์เป็นหมื่นหมื่นรูปที่ ศึกษาเรียนรู้นะ ยิ่งใหญ่มากสมัยก่อน แต่นี้ลองไปศึกษาดู ก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆก็เริ่มมีเรื่องของ ไสยศาสตร์ก็มาแล้วเรื่องของ ที่เขาเรียกลัทธิ ตันตระหรือคุยหยานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ย นะ ก็เริ่มมีความเชื่อในเรื่องของคาถาอาคมอะไรพวกนี้ตามมาเนี่ยเราไม่ต้องดูอะไรมากแม้กระทั่งชาวลามะนะที่อยู่ในทิเบตนะ พอถูกจีนบุกเข้าคิดว่าคาถาอาคมอะไรจะช่วยปราบปราม พวกที่มาทำร้าย พระศาสนาได้นะในเมืองลาซานะจนกระทั่ง องค์ดาไลลามะก็ต้องถูกพาหนีนะแน่นอนว่าต่อให้เราเชื่อมั่นใน คำสอนของพระเจ้าขนาดไหนไม่มีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้ามีลัทธิการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วยังไงก็พังศาสนานะ อาจจะอยู่ในที่นั้นไม่ได้แต่ความเชื่อมั่นในพระศาสนานี่ยังอยู่ไหมนะ เพราะในคำว่าศรัทธาเนี่ยแปลว่ามั่นใจ มั่นใจในสิ่งที่เรานับถือนะ ไม่ได้แปลว่าเชื่อเรื่อยเปื่อย นะโดยไม่มีหลักการอะไร นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้ให้มันเกิดความมั่นใจขึ้นมา ในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆนะโดยเฉพาะเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เรื่องของทานศีลภาวนาอย่างเงี้ยนะ การให้ทานนั้นมีผล นะการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมีอยู่จริงอะไรพวกเนี้ยอันนี้เป็นความเชื่อที่จะต้องมี ในเบื้องต้นสำหรับชาวพุทธเห็นไหม ถ้าเราเชื่อว่าเอาการให้ทานก็ก่อให้เกิดผลก็คือการมีโภคสมบัติการรักษาศีลอย่างน้อยศีลห้าก็ทำให้เราได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะ ถ้าเป็นศีลอุโบสถนะ เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอะไรพวกนี้นะถ้าเราเจริญภาวนาด้วยอย่างนี้นะ ก็จะทำให้เราไปสู่มรรคผลนิพพานได้นะนี่เป็นความเชื่อเบื้องต้น ที่จะต้องมีแล้วก็ลงมือดำเนินไปตามความสามารถของเราที่เราจะทำได้ นี่สังเกตดูโยม หลายคนนะที่ส่งอารมณ์กันเมื่อคืนนี้หลังจากที่ไม่ได้ส่งอารมณ์กันมา2 อาทิตย์นะที่อาตมาไม่อยู่นะก็ เริ่มปล่อยปละละเลยเริ่มทิ้งกรรมฐานละ นะไม่ค่อยจะสนใจไม่มีเวลาด้วยข้ออ้างสารพัด มีเวลานั่งสมาธิงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอจี้กันอยู่บ่อยๆก็จะเริ่มรู้แล้วว่า นะเรื่องของการภาวนานี่เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะไม่ได้นั่งสมาธิต่อให้นั่งฟุ้งซ่าน นั่งหลับๆตื่นๆก็ยังดีกว่าไม่นั่งเอาซะเลยนะ อย่างน้อยถ้าจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ค่อยไปรู้อารมณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น นะและโดยเฉพาะที่ได้ยินอยู่บ่อยมากตอนนี้ก็คือ ทำไมวางใจไม่ได้สักทีเวลา ปัญหามันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวนะ กับพ่อกับแม่กับลูกกับสามีกับภรรยาอะไรเงี้ย นะอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จริงแล้วไม่มีเรื่องอะไรหรอกก็เรื่องรักตัวเองนั่นแหละ อย่างเช่นบางคนดูแลแม่ที่อายุมากแล้วเนี่ยที่มีอาการสมองเสื่อมเนี่ย ก็มักจะโกรธขุ่นมัวกับพ่อกับแม่ที่อายุมากๆเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งท่านนอนติดเตียงอยู่นะเราก็พยายามที่จะยื้อชีวิตท่านเอาไว้ โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าท่านจะทุกข์ทรมานอะไรขนาดไหน นะก็ตกลงว่านี่เรากำลังทำเพื่ออะไรเพื่อตัวเองหรือเพื่อพ่อแม่อย่างเงี้ย รักตัวเองหรือรักพ่อแม่อย่างเงี้ยนะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมพ่อแม่ดื้อจังบอกก็ไม่ฟัง นะไม่ให้ทำก็ยังฝืนไปทำบอกอะไรแกก็ไม่เชื่อนี่เป็นเรื่องปกติมาก นะแต่นี่มันอยู่ที่การวางใจของเราแล้วว่าตอนนี้เรากำลังทำเพื่อใคร ถ้าเราทำเพื่อพ่อแม่ก็แปลว่าเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของท่านเลย ยอมรับความเป็นของท่านในขณะนี้ไม่ใช่เพื่อที่ให้มันถูกใจเรา หรือในขณะที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับสามีกับลูก กับภรรยาอะไรก็แล้วแต่ นะตอนนี้ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเรารักตัวเองหรือทุกข์เพราะเรารักคนในครอบครัวของเรา ถ้าเรารักตัวเองมากเกินไปก็พยายามที่อยากจะให้เขาทำอะไรถูกใจเรานะแล้วเราก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นของเขาอย่างนั้นเขาก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว นะแล้วก็ทุกข์กับความเป็นของเขาอยู่นะแปลว่าเรารักตัวเองแล้ว นะเพราะแต่ละคนก็ต่างมีความคิดเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันไปแม้จะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม นะพฤติกรรมก็แตกต่างกันไป นะอย่าเอาตัวเองมาเป็นไม้บรรทัดวัดใคร เพราะงั้นเราก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ ต้องทำอย่างที่ฉันบอกถึงจะถูกต้องอย่างเงี้ยนะ ถูกของเราถูกของเขาก็ไม่เหมือนกันทีนี้ไม่เท่ากัน นะก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ นะทีนี้ถ้าเรายอมรับความเป็นของเขาได้นะมันก็จะไม่วุ่นวายละเขาเป็นเขาอย่างนั้น เราทำไงเราถึงจะประสาน อารมณ์อร่วย ให้ไปด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของเราละ นะที่เราต้องไปจัดการดูแลใจตัวเอง นะโดยคำนึงถึงเรื่องของ กรรมและผลแห่งกรรม เพราะอะไรเพราะแต่ละคนต่างมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างที่เราสวดกันอยู่บ่อยๆเนี่ย ให้เรารู้ว่าแต่ละคนก็มีกรรมของเขา ให้เรารักเขาขนาดไหนเขาก็จะเป็นอย่างที่เขาเป็น ปรารถนาดีกับเขาขนาดไหนเขายังเป็นเขาก็จะเป็นอย่างที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย บางทีพ่อแม่ญาติพี่น้องป่วยเราก็ทุกข์ไปกับเขา ทำใจไม่ได้ ใครมั่งไม่ป่วย ไม่ป่วยวันนี้ก็ต้องป่วยสักวันหนึ่งจะได้แหละจะทำใจได้ไม่ได้เขาก็ต้องป่วยเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องป่วยอย่างนี้นะ มันก็ต้องยอมรับกรรมของเขาว่า เดี๋ยวเขา ทำไมญาติพี่น้องเป็นมะเร็งอย่างนี้นะ ทำไมลูกต้องป่วย นะทำไมเป็นอย่างงู้นทำไมเป็นอย่างนี้สารพัดนะเกิดคำถามขึ้นมาในใจมากมาย แล้วเกิดความทุกข์ตามมานะที่จริงวิธีการที่ง่ายกว่านั้นคือก็ยอมรับสิว่าแต่ละคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ให้เรารักเขาขนาดไหนเขาก็เป็นไปตามอำนาจของกรรมที่เขาเคยกระทำมา นะเกิดมาเกี่ยวข้องกันชาติหนึ่งเนี่ยก็เพียงชั่วคราวแค่นั้นเองเราอาจจะรู้สึกว่ามันยาวนานแต่จริงก็แค่ชั่วคราวชาติหนึ่งชาติหนึ่ง แล้วก็ตายจากกันแล้วชาติต่อไปจะไปเกิดเป็นอะไรกันมั่งก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ สิ่งที่ควรจะต้องทุกข์คือนะดูแลใจตัวเองนะว่าทำไงถึงจะไม่ให้มันทุกข์นานนักนะ เราห้ามมันไม่ได้เราไอ้ความทุกข์นี่แหละ แต่ว่าทำไงถึงจะไม่อยู่กับมันนานนักถึงจะไม่จมอยู่กับมันนานนักนะนี่เป็นเรื่องที่เราควรคำนึงถึงอยู่บ่อยๆ นะถ้าเราคำนึงถึงอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรายอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นรอบตัวของเราได้ เนี่ยต้องอาศัยการฝึกเจริญสติอยู่เนืองๆมันไม่มีวิธีการอย่างอื่นหรอกนะ จะให้มันไปทันใจเราเฮ้ยฉันฝึกมันตั้ง2 เดือน3 เดือนแล้วมันน่าจะดับทุกข์ได้แล้วไม่มีทาง ไอ้2 เดือน3 เดือนของเราเนี่ยมันต่อเนื่องเนืองๆได้ไหมล่ะ นะถ้ามันอยู่กับสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆต่อเนื่องเนี่ย แน่นอนนะสภาพจิตก็ ย่อมมีสติสัมปชัญญะเป็นตัวคอยดูแลจัดการอยู่ไม่ใช่เราไปจัดการนะส่วนมากเราชอบเอาตัวเราเนี่ยเอาตัวสมมุติเนี่ยไปจัดการ ไอ้สิ่งที่เป็นปรมัตถ์เนี่ย นะความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เราไปห้ามอะไรใครไม่ได้หรอก ปัญหาคือมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นะถ้าญาติพี่น้องเราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องเป็นโน่นเป็นนี่เนี่ย มีความรู้สึกว่าเราจะต้องสูญเสียนะทั้งที่เราจริงๆมันไม่ได้มีอยู่ นะ เป็นเรื่องแค่สมมุติบัญญัติอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวสมมุติไปยุ่งกับตัวปรมัตถ์มันก็มั่วไปหมดนะ เพราะฉะนั้นก็เอาปรมัตถ์นี่แหละไปจัดการกับปรมัตถ์ นะปรมัตถ์คืออะไรล่ะสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยปรมัตถ์ นะ ร่างกายใจของเราเองก็เป็นอย่างนั้น นะก็ยอมรับมันเสียแค่นั้นเอง ญาติพี่น้องเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เขาก็ไม่ได้ป่วยอยู่คนเดียววันหนึ่งเราก็จะป่วยอย่างนั้นแหละ แต่วันนี้เขาอาจจะป่วยใจแต่เราป่วยกายอย่างนี้นะ เมื่อคืนนี้โยมท่านหนึ่งเป็นมะเร็งอยู่ เล่าให้ฟังว่า พอตัวเองเป็นก็พยายามที่จะไม่ไปบอกใครให้เขา ทุกข์กับตัวเองด้วย แต่มันก็ปกปิดไว้ไม่ได้เวลาไปรวมญาติกันเห็น ต้องกินยาต้องอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเป็นอะไร จะโกหกก็ใช่ที่เขาบอกเขาเป็นมะเร็ง นะพอญาติพี่น้องรู้ว่าเป็นมะเร็งนะโทรเช้าโทรเย็นโทรบ่าย ด้วยความเป็นห่วง จนบางทีมีความรู้สึกว่าโอ้ไปก่อให้เกิดความทุกข์แก่คนอื่นเขา นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาว่า เป็นญาติพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันก็ต้องเป็นห่วงเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็ต้องรักษาใจตัวเองด้วยว่า ถ้าเราไม่ได้ทุกข์ร้อนกับไอ้ความเป็นของตัวเอง นะคนอื่นจะเป็นห่วงกับช่างเข้าเถอะนะห่วงให้ตายยังไงมันก็ป่วยอยู่ดี นะ บางทีกลายเป็นว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญซะด้วยซ้ำไปนะ ไอ้คนป่วยยังไม่ค่อยจะทุกข์เท่าไหร่เลยแต่ไอ้เพื่อนคนป่วยญาติคนป่วยให้วุ่นวายไปหมด คร่ำครวญหวนให้ยุ่งไปหมดอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะเรื่องธรรมดาของโลก เขาก็ห่วงไอ้เรื่องสมมุติพวกนี้แหละนะ เดี๋ยวจะต้องพลัดพรากจากกัน จะต้องสูญเสียนะอันนี้ทุกคนก็ต้องสูญเสียอยู่แล้วนะ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่จากกันเลยในโลกนี้นะ ไม่มีใครเลยที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรไป ไม่เคยมี นะแต่ว่าไอ้ความที่ใจมันไม่ยอมรับนี่แหละ นี่ถ้าเราภาวนาไปมันไปเห็นว่า สักแวบหนึ่งเนี่ยว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยมีอะไรเป็นเราแม้แต่แวบเดียวนะ ชั่วขณะหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเราสักอย่างถ้าเห็นความเป็นจริงเข้าสักแวบหนึ่งได้ นะทีนี้ใจก็จะต่อต้านเศร้าหมองอยู่สักระยะหนึ่งแต่ว่าเห็นบ่อยๆเข้าก็เริ่มยอมรับความจริงได้ขึ้นมาเอง พอถึงเวลานั้นเราจะรู้สึกไม่ทุกข์ร้อนกับความป่วยความเป็นของตัวเอง มันจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะยอมรับความจริง ปัญหาก็คือ เราเตรียมพร้อมไว้แล้วหรือยัง ในขณะเนี้ยเราเตรียมพร้อมหรือยังก่อนที่มันจะป่วยเนี่ย ตอนที่มันจะพลัดพรากจากกันเนี่ย เราทำบุญอะไรไว้บ้าง มั่นใจในบุญที่ตัวเองทำแล้วหรือยังความดีงามอะไรที่เราก็ทำไว้เนี่ยมั่นใจแล้วหรือยัง ว่าจะตายจากโลกนี้ไปแล้วชาติหน้ามีจริงเนี่ยเราพร้อมหรือเปล่า นะเราเตรียมเสบียงบุญอะไรกับตัวเองไว้บ้างเพียงพอแล้วหรือยังเนี่ยนะ ถ้ายังก็รีบฝึกตัวเองซะตอนนี้อย่ามัวรอ มีโอกาสให้ทานให้มีโอกาสรักษาศีลรีบรักษามีโอกาสเจริญภาวนารีบทำ อย่ามัวแต่หาข้ออ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาอยู่ นะเพราะถ้าเราทำกรรมดีไว้เนืองๆเนี่ยมันจะไม่ห่วง มันจะไม่ไปวิตกกังวลกับใคร นะบางทีเราก็พยายามนะ อยากจะให้พ่อแม่ฟังธรรมอยากจะให้พ่อแม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย นะแต่ถ้าท่านไม่เอาด้วยทำไงก็ต้องยอมรับว่า ก็ท่านได้แค่นั้นนะ คนนึงก็ถามมาว่าเนี่ยถ้า พ่อแม่ดื่มเหล้าจะทำยังไง นะจะปล่อยท่านดื่มเยอะ ก็ ไม่ไหวก็เลยต้องซื้อเหล้ามาให้ท่านดื่มแล้ว นะจำกัดปริมาณว่าต้องดื่มวันนึงแค่นี้อะไรเงี้ย นะ มันเป็นความพอดีของท่านเป็นความสุขของท่านแบบนั้น จะไปหวังว่าท่านจะต้องไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมเหมือนเราไม่ใช่ นั่นคนละคนกัน อันอะไรที่มันจะพอดีสำหรับเขา นะก็จัดการไปก็ดูที่เจตนาของตัวเอง นะเจตนาเป็นกุศลหรืออกุศล แค่นั้นเอง นะเราจะไปห้ามคนอื่นเขาก็ไม่ได้ นะ เพราะถ้าเราวางใจได้ถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะไม่วุ่นวายละ นะคนอื่นจะเป็นอย่างไรนะต่อให้เป็นญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเขาก็จะเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น นะเราไปห้ามเขาก็ไม่ได้นะ ที่พ่อแม่เข้าวัดปฏิบัติธรรมแต่ลูกหลานไม่เอา นะก็ต้องยอมรับว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไป แต่ยังไม่ถึงเวลาของเขาก็ไม่เข้ามาเขาก็ไม่เชื่อ โดยเฉพาะเด็กเจนใหม่ นะเขาก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้ว นะแล้วก็โทษใครก็ไม่ได้แต่มาก็มองว่าเนี่ยสังคมเป็นอย่างนี้ทุนนิยมมันเป็นอย่างนี้ พระเองก็ไม่ค่อยจะทำงาน นะที่จะชี้ทางสวรรค์ให้กับญาติโยมชี้ทางที่ถูกต้องให้กับญาติโยมอย่างเงี้ยนะ ผ่านไปแต่เรื่องไร้สาระ งมงายไร้สาระเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้นะคนรุ่นใหม่ก็เห็นว่าไม่ได้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงเขาก็ไม่เอาแค่นั้นเองไปห้ามเขาก็ไม่ได้ นะไอ้ครั้นอยู่ๆให้เขามาสนใจใส่ใจในเรื่องนี้จะภาวนาเลยมันก็ยากเกินไปสำหรับเขาบางทีนะเขาเข้าไม่ถึง หน้าที่ของเราก็ช่วยกันแค่นั้นเอง ในฐานะที่เป็นพ่อแม่นะถ้าแนะนำในเรื่องของการเจริญภาวนาได้ก็แนะนำ นะแนะนำแล้วเขายังไม่ยอมฟังไม่ยอมเชื่อก็เรื่องของเขา ก็ต้องปล่อยไปทำยังไงได้ก็รักษาใจตัวเอง แค่นั้นเอง นะสร้างโอกาสไว้ให้กับเขาให้การศึกษากับเขาอะไรเงี้ย นะ หรือให้การดูแล นะเต็มความสามารถที่เรามีอยู่นะ กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยก็ทำให้เต็มที่นะส่วนไอ้เขาจะเป็นยังไงเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ยังไง นะมันไม่มีทางแม้กระทั่งตัวเราเองบางทีก็ยังเปลี่ยนแปลงยากอยู่เลยนะมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน